เฮ้ยฟาเรนฟิกแปะ เฮ้ยไหวนะเว้ยกูว่าฟาเรนไหวนะ เฮ้ยกูได้กูได้กูได้ กูโดนเฮ้ยไม่ไม่ไม่กู กูติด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  กูติดกูติด <laughs> เฮ้ยตีมีตีไม่หมดปะ มันลมนะเว้ยมันลมนะเว้ยป้อมหน่อยป้อมหน่อยป้อมหน่อย สามทางแล้ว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  เบิร์ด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 ได้มั้ง ไม่ไม่เบิร์ดได้นะเว้ย คาเฟ่ได้เฮ้ยคาเฟ่ล้มคาเฟ่ล้ม คาเฟ่ล้ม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  ไหวอยู่นะเว้ยกูว่า ไม่ไหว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 อยู่ปะ เออ เดี๋ยวตายหมด ไม่ไม่ไปเข้าบ้านเลยเฮ้ย ภาวนาภาวนาสมมติสมมติสมมติโอ้โห